ไปหลายรอบเลย ถ้ามีเวลานะครับขึ้นตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ได้ขึ้นตรงนี้ แล้วก็มีองค์นี้ด้วยครับ ตรงทางเข้า องค์นี้ก็มีทางขึ้นอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย เข้าตรงประตูมาเข้าตรงนี้ ตรงซุ้มประตูนี่สวยนะครับโอ้ แต่ว่าย้อนแสง แล้วก็ มีเมฆฝนไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ ตรงนี้เห็นในรูปผมไม่แน่ใจว่าพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกนะครับ ที่เขาถ่ายกันแล้วก็เนี่ย แสงพระอาทิตย์จะลอดตรงช่องทางเข้าพอดีเลยนะสวยๆอ่ะ นี่ เดี๋ยวลองเดินไปดูข้างหน้าหน่อยเพราะว่ามัน ย้อนแสง โอ้มีรถมา ใช่เสียงรถ ทางเข้าอยู่ใกล้ๆถนนใหญ่เลยครับแล้วก็ ลงไปที่นิดนึงก็เป็นตลาดของชาวบ้าน นี่ อ๋อนี่โอเคนี่ไม่ย้อนแสงแล้วนี่ตรงนี้สวย ว้าวเนี่ยฟ้าใสเลยทางเนี้ย นี่เลยนี่เลย สวยมาก โอ้ นี่ นี่ สวยมากทุกคน